สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีคุณอาจเคยทึ่งกับการส่งข้อมูลไร้สายแบบ Wi-Fi นะครับ แต่วันนี้มีของใหม่กว่าเรียกว่า Li-Fi เป็นการส่งข้อมูลด้วยแสง การสนับสนุนให้มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนี่เป็นความพยายามขององค์กรต่างๆ ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารความรู้ แล้วก็การเติบโตทางธุรกิจในวงกว้างได้ นี่ ล่าสุดนะครับ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฟู่ตันในมหานครเซี่ยงไฮ้ก็พัฒนาหลอดไฟสำหรับการส่งสัญญาณครับที่จะคล้ายๆกับสัญญาณ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ทั่วไปทุกวันนี้ครับ เทคโนโลยีนี้ตั้งชื่อว่า Li-Fi นี่ย่อมาจาก Light Fidelity ครับ แต่แทนที่จะเป็นคลื่นความถี่วิทยุในการรับส่งสัญญาณแบบ Wi-Fi นะครับ Li-Fi กลับใช้แสงที่เรามองเห็นได้จากหลอดไฟทั่วไปนี่นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณซะอย่างนั้นเลย นี่หลายๆ คนไม่เชื่อนะครับ ว่าแสงมันมีคลื่นความถี่ได้ยังไง จริง ๆ แล้วแสงเนี่ยใช้คลื่นความถี่ที่สูงกว่าระดับเมกะเฮิรตซ์ของมือถือ แล้วก็เหนือกว่าระดับกิกะเฮิรตซ์ของ Wi-Fi นะครับ ระดับนี้เราจะเรียกว่าเทราเฮิรตซ์นะเหมือนฮาร์ดดิสก์ครับ เป็นเทราไบต์อะไรประมาณนี้ วิธีการใช้งานคล้ายๆ Wi-Fi ครับ ก็คือลากสายแลนมาเสียบเข้ากับเราเตอร์ แต่ Li-Fi นี่ก็คือเสียบสายแลนเข้ากับไปกับตัวหลอดไฟแทนนะครับ ซึ่งหลอดไฟนี้จะติดชิปประมวลผลเล็ก ๆ ไว้ เพื่อให้สามารถรับส่งข้อมูลได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิตต่อวินาที จุดแข็งของ Li-Fi คือมันพัฒนามาจากหลอดไฟครับ ฉะนั้นราคาย่อมเยา นอกจากนั้นยังสามารถนำมาใช้งานแทน Wi-Fi ที่ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาด้านคลื่นความถี่ตีกันนะครับ เพราะว่าช่วงสัญญาณเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด ยังสามารถใช้ได้ดีครับในบริเวณที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสูงนะครับหรือมีอุปกรณ์ที่ทำจากโลหะอยู่มาก เช่นบนเครื่องบินหรือว่าในโรงงาน ปัจจุบัน Li-Fi ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ ทีมงานเนี่ยจะต้องเร่งผลักดันให้เทคโนโลยีนี้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของชาวโลกต่อไปในอนาคตครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน i lert u วันนี้นายอัจฉริยะมีแอปแนะนำจากสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือ ซิปป้า นั่นคือแอป i lert u นะหลายคนรู้จักแล้วครับ แอปนี้ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน i lert u จะแบ่งเป็น สาม ฟีเจอร์หลักนะครับ อย่างฟีเจอร์ iCall เป็นสมุดโทรศัพท์ที่รวบรวมเบอร์โทรฉุกเฉินของหน่วยงานต่างๆ ไว้อย่างครบถ้วนเลย ฟีเจอร์ iLert คือช่วยเราสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉิน เหตุด่วนเหตุร้าย เรียกรถพยาบาล แจ้งคนหาย แจ้งน้ำประปาไม่ไหล หรือแจ้งไฟดับได้ โอ้ยเยอะจริงๆ แอปนี้จะระบุตำแหน่งของผู้แจ้งไปยังหน่วยงานที่คอยเฝ้าระวังภัย โดยทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานภาคสนาม ให้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ผ่านเทคโนโลยี Location Based Service ส่วนฟีเจอร์ Where are you Function ให้ผู้ใช้สามารถแชร์ข้อความภาพถ่าย และเช็คอินจุดเกิดเหตุไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทั้ง Facebook Twitter และการดำเนินการช่วยเหลือจะมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีขึ้นครับ i lert u โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android ไอ ที News เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชนหรือซิปป้าจัดแสดงงานเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ประจำปีของภูมิภาคเอเชีย Software Expo Asia สองพันสิบสาม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ โดยภายในงานทางสมาพันธ์สมาคมอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์แห่งเอเชียและโอเชียเนีย ได้มอบรางวัล ASSOCIO ICT Award ให้กับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ในฐานะผู้นำที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันพัฒนาประเทศ และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมการใช้ ICT ในทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง ผ่านโครงการ Smart Thailand ซึ่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ICT ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และพัฒนาบริการภาครัฐผ่านระบบ ICT ดังกล่าวนั้น ได้สร้างโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อให้เกิดผลด้านการพัฒนาประเทศไปสู่การเป็น Smart Country ในอนาคตครับ คนที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตสาดกันในกระทู้ด่าทอกันต่างๆ มากมายเนี่ยขอจงรู้นะครับว่าปีปีหนึ่งนักพัฒนาระบบเนี่ยทุ่มทุนสร้างให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสะดวกขึ้นง่ายขึ้นไวขึ้นด้วยการใช้เงินเป็นหมื่นๆล้าน อย่ามองอินเทอร์เน็ตเป็นแค่ฝาห้องน้ำนะครับ สวัสดีครับ